สวัสดีค่ะสำหรับวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์และวันครอบครัวนะคะ แม่หมอขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ และวันครอบครัว ได้พบปะญาติมิตรพี่น้อง แล้วก็ได้ทำบุญไหว้บรรพบุรุษกันนะคะ เดินทางไปมาก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ มีความสุขสนุกสนานกัน มีวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันครอบครัวนั้น ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ หรือตำแหน่งอุดมีความสูงยิ่งเลยนะคะ เข้าสู่ราศีเมษมีพลังอันร้อนแรง แล้วก็ เป็นตำแหน่งที่มีชื่อเสียงเกียรติยศมีอำนาจมีอิทธิพล หากผู้ใดมีดาวได้ตำแหน่งมหาอุดหลายดวงนั้นก็ท่านอาจารย์สรรเสริญยิ่งว่าเป็นคนที่มีบุญแรงนะคะ โดยประพันธ์คำไว้ดังนี้เพื่อได้จดจำว่าศูนย์เมษพฤกษ์เจ้าจันอุดเอี่ยมเอยกรกฎครูกันพุธผ่อนดาวตุลเสาส่วนราหุลเลอพิจิกเจิดแฮกุมมังกรสุขเท้าเทิดเบื้องมุนเฉลิม ก็หมายความว่าถ้า ดวงดาวเหล่านี้นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดก็จะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีอิทธิพลมีอำนาจ มีบุญบารมีมีความสูงยิ่งในเรื่องของวาสนานะคะ ในเรามาเริ่มกันที่ราศีกุมเลยนะคะ ซึ่งราศีกุมนั้นก็มีดาวอาทิตย์เป็นปัตตนิคู่ครองคนรักย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพสัจชะเล็งอยู่กับสุภะสัจชะหมายถึงการติดต่อพี่น้องเพื่อนฝูงการพูดจาเจรจาการทำธุรกิจ ปัตตนิก็หมายถึงคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน แล้วก็สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง ดาวอาทิตย์ปัตตนิคู่ครองคนรักเข้าสู่สัจชะเล็งกับสุภะใต้ตำแหน่งมหาอุดแล้วก็มีความสูงยิ่งในการติดต่อสื่อสารในการพูดจาเจรจาในการ ทำธุรกิจสร้างความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป หนึ่ง เดือนเต็มส่วนดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุแล้วก็เป็นภพสุภานั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปแล้วนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในเรื่องของพันธุครอบครัวและก็ความสุขนะคะส่วนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพกดุมภะและก็ลาภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเช่นกันนะคะได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นการเงินและก็ลาภผลของชาวลัคนาราศีกุมก็จะก่อเกิดเรื่องของได้มาแบบง่ายๆสบายๆแบบราชาโชคนั่นเองนะคะ แต่ว่าดาววินาศนะดาวพระเสาร์นั้นก็ย้ายเข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกุมไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วินาศนะหมายถึงความเสียหายความเดือดร้อนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือปิดบังซ่อนเร้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนหรืออาจจะต้องมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือจะมีการย้ายการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือลักษณะว่าอาจจะมีระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยได้บ้างนะคะในช่วงจังหวะสองปีครึ่งนี้นะคะ สำหรับลัคนาราศีมีนนั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระการเงินนะคะเล็งกับภพมรณะ ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดเช่นกันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็ม แล้วก็ดาวอริปัญหาอุปสรรคเล็งกับมรณะ ไปอยู่ในภพสุภะไปอยู่ในภพกระดุมพระหมายความว่าถ้าชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเรื่องของหนี้สินมีเรื่องของรายจ่าย ถ้าแก้เคล็ดโดยการที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาหรืองานออนไลน์หรือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยโรงพยาบาลหรือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการที่ ต้องมีหนี้สิน การติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจที่กู้ยืมมานะคะเพราะว่าดาวศาสตร์ช้าดาวพระศุกร์นั้นก็เข้าสู่เรือนราศีพฤษภไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมสอง แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยดาวพระศุกร์ก็คือดาวสัตชะและก็มรณะสัตชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารมรณะหมายถึงการเจ็บป่วยการเดินทางหรือการทำงานออนไลน์ถ้าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ก่อเกิดเรื่องของการเงินแล้วก็การทำงานแก้ปัญหาก็จะก่อเกิดเรื่องของการเงินแบบมากมายได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพอริปัญหาอุปสรรคเข้าสู่ราศีเมษเพราะฉะนั้นได้ตำแหน่งมหาอุดก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของรายจ่ายนะคะอาจจะมีมามากด้วยเช่นกันแม้จะมีรายได้มากรายจ่ายก็มากด้วยหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินที่ต้องเคลียร์นะคะแล้วก็พอวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวตนแล้วก็เป็นกัมมะก็เข้าสู่ราศีเมษเช่นกันนะคะในภพกระดุมพระก็เกิดเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารการทำงานในลักษณะของโลกโซเชียลโลกออนไลน์ ทำได้ตำแหน่งแบบราชาโชคมาแบบง่ายๆสบายๆโดยที่ไม่ต้องขนขวายนะคะในเรื่องของการงานส่วนเรื่องของลาภผลนั้นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพลาภะเข้าสู่วินาศนะก็จะจะได้ลาภผลนั้นก็มาจากเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังหรือเกี่ยวกับเรื่องของ การติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็เกิดเรื่องของลาภผลแล้วก็การเงินให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเอ่อการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของรายจ่ายไว้ด้วยนะคะ ต่อไปลัคนาราศีพฤษภนะคะลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวอาทิตย์ก็คือดาวพันธุนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพวินาศนะได้ตำแหน่งมหาอุดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็มแล้วตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์และก็อริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงอยู่นะคะ พันธุเข้าสู่วินาศนะได้ตำแหน่งมหาอุดมีความสูงยิ่งในเรื่องของ ครอบครัวแต่เป็นลักษณะครอบครัวที่ต้อง มีเรื่องต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องของ อุบัติเหตุในเรื่องของการที่ ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วยเพราะว่าดาวราหูนั้นเป็นดาวที่อยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ หกสิบห้า ที่ผ่านมาและก็สถิตอยู่ในราศีเมษจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดาวราหูเป็นภพกัมมะเอ่อแล้วส่วนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพลาภะและก็มรณะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเช่นกันนะคะ ส่วนดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพสุภานั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพกัมมะไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไป สอง ปีครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือการแก้ปัญหาหรือการที่ทำเรื่องลักษณะของการทำแบบอยู่เบื้องหลังการปิดบังซ่อนเร้น ความเสียหายการรีโนเวทอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้ก่อเกิดเรื่องของการงานที่ก่อเกิดเรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแล้วก็ส่งผลให้มีลาภผล มีการเงินเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าดาวพระพุธก็เป็นภพกระดุมพระและก็ปุตตะ อยู่ในราศีเมษตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วแล้วก็จะอยู่ในราศีเมษไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะเพราะฉะนั้นการเงินและก็การที่เริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานถ้าทำที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลอยู่เบื้องหลังหรือเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยออนไลน์อะไรพวกนี้ก็เกิดเรื่องของการเงินและก็ลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนหรือเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของหนี้สินเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพมรณะก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพพันธุนะคะได้ตำแหน่งมหาอุดเช่นกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็มแล้วดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพปุตตะและก็กัมมะก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในเอ่อเรือนของ ปุตตะนะคะตั้งแต่วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงนะคะการริเริ่มอะไรใหม่ๆในการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์นะคะ หรือเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามแต่ทำภายในสำนักงานภายในโรงเรือนภายในบ้านเรือนภายในร้านค้าก็จะก่อเกิดเรื่องของลักษณะเป็นการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็ได้หรือทำงานที่ลักษณะเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานงานเป็นทำแล้วสิ้นสุดเป็นเรื่องๆไปก่อเกิดซึ่งลาภผลและก็ก่อเกิดซึ่งการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเพราะว่าดาวกระดุมพระการเงินนั้นนะคะดาวราหูก็สถิตอยู่ในภพพันธุมาตั้งแต่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาแล้วและก็จะสถิตอยู่ในราศีเมษจนถึงตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อเกิดเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสัจชะและก็วินาศนะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษด้วยได้ตำแหน่งราชาโชค ส่วนดาวพระพุธนั้นเป็นภพอริปัญหาอุปสรรคและก็เป็นภพสุภะก็อยู่ในราศีเมษตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรืออสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือเรื่องของการทำงานออนไลน์แล้วจะก่อเกิดเรื่องของ ความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะ ก็ต้องมีบ้างในเรื่องของความเจ็บป่วยต้องระมัดระวังบ้างในช่วงจังหวะนี้นะคะ ส่วนลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวอาทิตย์เป็นภพกัมมะนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพอริปัญหาอุปสรรคเล็งกับวินาศนะตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ตำแหน่งมหาอุดมีความสูงยิ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของอริปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงาน อาจจะมีเรื่องของความเดือดร้อนหรือเรื่องของความที่ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวัดสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพปุตตะและก็กระดุมพระก็ย้ายเข้าสู่ภพของอริปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะในช่วงของวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีก็จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ปัญหาการที่แก้ไขเรื่องของความเดือดร้อนให้ผ่อนคลายได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็น ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพวินาศนะและก็ปัตตนิคู่ครองคนรักก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในเรื่องของวินาศนะความเดือดร้อนหรือทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลและก็ในเรื่องของคู่ครองคนรักส่วนดาวพระพุธก็เป็นเรือนมรณะและก็เป็นเรือนลาภะก็อยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและจะอยู่ในราศีเมษไปจนถึงประมาณวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนดาวราหูซึ่งเป็นภพพันธุนั้นก็อยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและก็จะสถิตอยู่ในราศีเมษในภพอริปัญหาอุปสรรคจนถึงประมาณสิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพศาสตร์ช้านั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพพันธุไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปสองปีครึ่งนะคะไปอยู่ในราศีกุมเรือนพันธุสองปีครึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทั้งหมดในช่วงของหลังจากวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็มนั้นก็จะมีเรื่องของการที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักปัตตานิหรือหุ้นส่วนมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของครอบครัวการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาหรือการ เกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนเช่นเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆเรื่องของรีโนเวทบ้านเรื่องของการอยู่เบื้องหลังเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะก่อเกิดเรื่องของการเงินและลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างดีแต่ถ้าไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะดังกล่าวนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของความเดือดร้อนให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างและในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวอาทิตย์กัมมะได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของศัตรูเรื่องของการเดินทางอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุบ้างหรือต้องระมัดระวังในช่วงสงกรานต์นี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีอุบัติเหตุอาจจะเป็นหลักอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับลัคนาราศีสุดท้ายก็คือลัคนาราศีกันย์ดาวอาทิตย์เป็นภพวินาศนะได้เข้าสู่ราศีเมษในภพมรณะได้ตำแหน่งมหาอุดมีความสูงยิ่งในเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเดินทางไกลๆแบบต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือลักษณะของ การรายจ่ายที่อาจจะต้องเสียไปในเรื่องของความเดือดร้อนหรือเรื่องของความ เจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันในช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษในภพเรือน มรณะนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีดาว พระราหูซึ่งเป็นภพอริปัญหาอุปสรรคก็คงสถิตอยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคงสถิตอยู่จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ด้วย แล้วก็รายจ่ายอาจจะมีมากด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้น ซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก และก็เป็นภพพันธุนะคะ และดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพสุภะและก็กระดุมพระก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วนะคะ ส่วนดาวพระพุธซึ่งเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีกัน แล้วก็เป็นภพกัมมะก็อยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เออ หกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะอยู่ในราศีเมษไปจนถึงประมาณ พฤษภาคม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกัน ถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรือเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เกิดเรื่องของลาภผลและก็เรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะเป็นการที่มีเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้น หรือเกี่ยวกับเรื่องของการทำ รีโนเวทบ้านเรือนอะไรพวกนี้ก็เกิดเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะสงกรานต์นี้นะคะ เป็นต้นไปประมาณหนึ่งเดือนเต็ม อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความเดือดร้อน เรื่องของปัญหาอุปสรรค หรือเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยสำหรับตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะก็อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ